បានចាំបោះขึ้นมาបាទហតទៅម្ដងសាន ไห่นเองน่นเอั่เองนาัเอนั now, no ่นเองนังันเอนั่ัน

ไม่นั่นไงสวยๆนะจ้ออาอดอกสีขาวบานั่ยับคอยหลังมานี้นะดอกสีขาวบางนั่น จะมาถ่ายรูได้หลายเนาะ <c oughs> เดี๋ยวมาทำย่างก็ระวังระวังตกโดยเนาะอไรโอ้ขึ้นบอนซ้งๆให้เบิรงเนาะมา <c oughs> ถ่ายรูปกัน น้เป็นไรเป็นไรเป็นไรเป็นแถวเป็นแถวสวยงามก็มาครังหนึ่งได้มาแล้วหวานแจมขวดกระไรเนาะเอากระเลยทำเพื่อ